กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บต้นพันธุ์กระจับเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้มีส่งกระจับสองชนิดนะครับ ชนิดแรกเป็นต้นกระจับญี่ปุ่นนะครับหรือว่ากระจับแก้วนะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่สองเป็นกระจับเขาควายที่เราส่งประจำเหมือนเดิมนะครับ มามาถึงออเดอร์แรกนะครับจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยต้นนะครับหนึ่งร้อยต้น แล้วก็มัดนี้นะครับสิบต้น แต่ก็มาสุดท้ายนี้ห้าต้นนะครับ แถมไปด้วย มาดูกันเลย ต้นพันธุ์กระจับนะครับ กระจับแก้ว มัดนี้นะครับยี่สิบต้นนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ กระจับแก้วเป็นพืชโชว์ใบนะครับ โชว์ใบแล้วก็มีดอกสีเหลืองสวยงามนะครับปลูกสวยงามในอ่างปลาได้นะครับ สองมัดนี้ไปที่เดียวกันนะครับ สั่งมาทีเดียวสี่สิบต้นเลย เราก็จัดให้นะครับ มีแถมไปด้วยนะครับ หมายถึงต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ไซส์เหมือนเดิมนะ เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบ ใบของต้นกระจับลองดูให้ดีดิ ขอบใบเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยหรือว่าหนามนะครับ ซึ่งเอามือสัมผัสได้นะ มันไม่คม มันไม่แหลมแต่อย่างใดเลย เป็นแค่เอกลักษณ์เฉยๆนะครับ นี่สวยงามนะครับ ด้านหลังลำต้น ก้าน ก้านจะเรียวมานะครับ แล้วก็พองน้ำตรงนี้นะ แล้วก็ไปสู่ปลายใบนะครับ ในส่วนของรากฝอย รากฝอยต้นกระจับเนี่ย จะงอกขึ้นมาออกบริเวณลำต้นนะครับ กลายเป็นรากฝอยฟูๆแบบนี้คล้ายกับสาหร่ายนะครับ คล้ายกับสาหร่าย แล้วก็ต้นนี้นะครับ นี่ติดฝักแล้วนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นฝักกระจับนะครับ เห็นไหม สองอันเลยนะครับ ที่เห็นนี้นะครับ เป็นมัดละสิบนะครับ สิบ สิบ สิบนะครับ จะได้แยกง่ายนะครับ จะได้แยกง่าย นี่ ไปถึงก็ปลูกได้เลยนะครับ ต้นพันธุ์เราแข็งแรงทุกต้นนะครับ ปลูกได้เลย นี่ ส่วนถ้าหากเป็นบางใบ มีใบแหว่งๆแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ได้คัดไปให้นะครับ ไม่ได้คัดออก นะครับ เราพยายามคัดออกให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เกิดจากหอยนะครับ หอยเชอรี่กินนะครับ เป็นเรื่องปกติของพืชน้ำนะครับ เราปลูกแบบไม่ใช้ยานะครับ หากต้องการต้นพันธุ์กระจับไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สนใจก็กดสั่งได้เลยนะครับ เราส่งให้ทุกวันนะครับ เก็บสดๆ ส่งให้ทุกวันเลย